สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ สำหรับ วัตถุมงคล สายวัดบ้านไร่นะครับ ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ เหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างพบเจอน้อยนะครับ เป็นอีกรุ่นที่น่าสะสม มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมมี วัตถุมงคลรุ่นอะไรนะครับ ของหลวงพ่อทองนะครับ มารีวิว แล้วก็แบ่งปันพี่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ก็พอดีได้ พระชุดนี้มาพอดีนะครับ ก็เลยทำคลิปวิดีโอไว้นะครับ ลงไว้สำหรับช่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับ เริ่มกันที่รายการแรกนะครับ เป็น เหรียญพระราหูนะครับ รุ่นหนุนดวงนะครับ รุ่นนี้น่าใช้มากนะครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ปีหกสองนะครับ ถือว่าเป็น พระ ยุคแรกๆของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ เป็นพระเครื่องยุคแรกๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญราหูนะครับ รุ่นหนุนดวงนะครับ แก้ปีชงนะครับ แก้ดวงตก เกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะครับ นี่ครับ ต้องราหูนะครับ นี่ครับ ผมก็มีมาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ เดิมๆนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ หลังข้างหลังนี้โอ้โหยันนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญเหรียญจะเป็นลักษณะกลมนะครับ นี่ครับ โอ้เป็นเลี่ยมใช้นี่สวยเลยนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าจะเป็นพระราหูนะครับ นี่ครับ อักขระยันนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าวางได้สวยมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้างๆจะมียันสองตัวนะครับ ตรงกลางจะเป็นพระราหูนะครับ นี่ครับ แกะได้สวยมากนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นพระปีหกสองของหลวงพ่อทองนะครับ ถือว่าเป็นยุคแรกๆนะครับ สำหรับสายนี้นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ อยากได้ไปบูชาใช้นะครับ ผมแนะนำนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ราหูหนุนดวงนะครับหลวงพ่อทองนะครับนี่ครับ เนื้อทองแดงมันปูนะครับ สวยทุกเหรียญนะครับรับประกันให้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับสำหรับเนื้อทองแดงมันปูนะครับเหรียญละ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รวมส่งให้นะครับนี่ครับ สวยมากนะครับ เปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อย่าลืมแอดไลน์มานะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับเนื้อทองแดงมันปูนะครับมีแค่เนื้อเดียวนะครับ พระเดิมๆนะครับผิวเดิมๆสวยๆนะครับนี่ครับ นานๆได้มาทีนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับนี่ครับ ใครที่ดวงไม่ดีนะครับ ราหูย้ายนะครับตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าดวงไม่ดีนะครับ นำเหรียญรุ่นนี้ไปใช้ได้นะครับ ผมมีมาแบ่งปันให้แล้วนะครับนี่ครับ สำหรับเหรียญราหูหนุนดวงนะครับหลวงพ่อทองสุทธาสีโลนะครับ ปีหกสองนะครับถือว่าเป็นยุคแรกๆนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์มานะครับ เนื้อทองแดงนะครับมันปูสวยๆนะครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาท รวมจัดส่งให้นะครับนี่ครับมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ รายการแรกผ่านไปนะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับ นี่ครับ มาเป็นชุดพิเศษบ้างครับ เป็นชุดกรรมการนะครับ เป็นเหรียญชุดกรรมการนะครับ นี่ครับ จะมีทั้งหมดสามเหรียญนะครับนี่ครับชุดกรรมการนะครับ ชุดนี้พิเศษมากนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับนี่ครับ มาที่เหรียญแรกครับเนื้อเงินครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์ครับนี่ครับพร้อมรอยจานครับผม ชุดนี้ค่อนข้างหายากนะครับนี่ครับ นี่ครับดูข้างหลังนะครับ เป็นหลังเรียบนะครับจานเต็มนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับ เนื้อเงินนะครับ รายการต่อไปนะครับนี่ครับเป็นเนื้อนวโลหะนะครับพร้อมรอยจานอีกแล้วนะครับ นี่ครับ จานสวยๆนะครับ ของหลวงพ่อทองนะครับเหรียญมีจานนะครับเก็บได้เก็บนะครับช่วงนี้นะครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับนี่ครับ เป็นหลังเรียบครับ นี่ครับพร้อมรอยจานนะครับเต็มๆอย่างนี้ครับ เหรียญพระราหูรุ่นหนุนดวงนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ ชุดกรรมการนะครับ เหรียญที่สามนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผิวไฟพร้อมรอยจานนะครับนี่ครับ เลขเดียวกันทั้งหมดนะครับหลังเรียบจานเต็มนะครับนี่ครับ จานเต็มนะครับเหรียญนี้นะครับ ชุดนี้จะมีรอยจานทั้งหมดนะครับเป็นชุดหลังเรียบนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับแอดไลน์มานะครับ สอบถามข้อมูลรายละเอียดได้นะครับ ผ่านไปนะครับสำหรับชุดกรรมการนะครับ แล้วก็เหรียญ พิเศษของ คลิปนี้นะครับนี่ครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ สำหรับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับแกะบล็อกได้สวยจริงๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ข้างหลังนี่ครับโอ้โหลงยานะครับนี่ครับหยินหยางนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญพระราหูหนุนดวงนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับปีหกสองนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ ก็ ถือว่าเอามารีวิวมาแนะนำนะครับนี่ครับอันนี้สำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญของผมเองนะครับนี่ครับ ลงยาแดงนะครับ เนื้อชนวนนะครับนี่ครับ เนื้อมหาชนวนลงยาแดงนะครับนี่ครับ ผมก็มีไว้ใช้นะครับผมก็มีไว้ใช้เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใช้ดีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมมีแบ่งปันนะครับ มีหลายรายการนะครับ ให้พี่ๆได้เลือกนะครับสำหรับเนื้อทองแดงก็มีนะครับ เป็นทองแดงมันปูนะครับ เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งให้นะครับ ราคานี้โอ้โห ถือว่าแบ่งปันกันจริงๆนะครับนี่ครับ สำหรับ พี่ๆที่อยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ เนื้อทองแดงมันปูสวยๆนะครับผิวเดิมๆนะครับนี่ครับ สองร้อยห้าสิบรวมจัดส่งให้นะครับราคานี้แบ่งปันนะครับนี่ครับ สำหรับชุดพิเศษชุด นี้นะครับ แอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับนี่ครับ ชุดแบบนี้น่าเก็บมากนะครับ ยิ่งชุดกรรมการหลังเรียบชุดนี้นะครับพร้อมรอยจานเต็มเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสรีวิว เหรียญ อีกรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ ที่น่าเก็บน่าใช้นะครับ สำหรับรุ่นพระราหูรุ่นหนุนดวงนะครับ ของหลวงพ่อทองนะครับ แก้ปีชง แก้ดวงตกดวงไม่ดีนะครับ ต้องพระราหูนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิปหน้าจะมีรีวิวเหรียญรุ่นอะไรนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิววัตถุมงคลสายวัดบ้านไร่ให้พี่ๆได้ ศึกษาได้ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ